สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดูดวงนะคะ ข่าวดีรายเดือนสุดปังนะของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าชาวราศีเมถุนนะในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรดีๆบ้างนะ ก็มีข่าวข่าวอะไรดีๆให้คุณได้ตื่นเต้นเนาะแล้วก็เซอร์ไพรส์ในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันที่พลังงานกันเลยนะ เปิดเป็น Oracle Card นะคะ มาทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานของคุณในเดือนนี้ค่ะ คุณจะเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันดี ที่คุณรู้สึกว่าอิ่มเอมใจนะคะ ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขค่ะ ตัวคุณเนี่ยจะสามารถคัดเลือกอะไรที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ารู้แล้วแหละว่าตัวเองคู่ควรกับอะไร แล้วก็ มองเห็นศักยภาพในตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะไม่ได้ต้องการอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มนะ เพราะตัวคุณสามารถที่จะทำมันได้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข่าวดีของคุณคืออะไรบ้างนะ เราจะขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ข่าวดีของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อันนี้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะ The Moon แล้วก็แปดถ้วยนะคะ ดูแล้วชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณค่อนข้างมีความวิตกกังวลกับอะไรบางอย่างเนาะ ดูเหมือนว่าในเดือนนี้ค่ะจะตัดสินใจได้ แล้วก็มันเหมือนเป็นการเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือเดินออกมาจากปัญหาที่มัน toxic คุณนะ รบกวนจิตใจคุณนะคะ จะสามารถตัดสินใจได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อะไรที่ทำให้คุณวิตกกังวลอยู่นะ เรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ข่าวดีของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ มาดูกันนะ มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ สิบดาบนะ แล้วก็ Nine of Swords นะ มีเกณฑ์จริงๆแหละที่คุณจะเรียกได้ว่าเดินหน้าต่อสู้กับปัญหาที่คุณเจอมันแบบถาโถมมากๆนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหนักมากๆ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบหนักอึ้งสำหรับตัวคุณเลยทีเดียว ความรู้สึกของคุณมันค่อนข้างเหมือนคนที่แบกรับอะไรมากมายอะ จน จนรู้สึกว่าอยากที่จะต้องเอาปัญหาอุปสรรคนี้ออกไปแล้วนะคะ เราขออนุญาตดูเพิ่มเติมหน่อยนึงนะ มีไพ่ The Fool นะคะ ข่าวดีของคุณนะ The High Priestess นะ แล้วก็เก้าดาบนะคะ เรารู้สึกว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจ มันเป็นอะไรที่คุณทำ ทำให้คุณเหมือนกับนอนไม่หลับ รู้สึกคิดมากวิตกกังวลนะคะ ไม่กล้าที่จะคาดหวังตัวคุณจะเป็นอิสระจากมันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะ ชาวราศีเมถุน เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอกับปัญหาอะไรหนักๆมาพอสมควรเลยเนาะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ในเดือนนี้นะ กุมภาพันธ์นะ ได้รับการเยียวยา มีเกณฑ์ได้ตัดสินใจ แก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้แบบเด็ดขาดจริงๆนะคะ เอ่อ รู้สึกว่าคุณจะได้ healing ตัวเองด้วยนะ โอเค ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ Knight of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Emperor แล้วก็ เจ็ดดาบนะคะ เรามองว่าคำแนะนำจากไพ่เนี่ยออกมาลักษณะนี้นะ แต่หลายคนน่าจะ เรียกได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ในการให้ความช่วยเหลือก็ได้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจออยู่ อาจจะเป็นคนที่ไม่จริงใจ คนที่เข้ามาแบบหวังผลประโยชน์ หรือว่า ไม่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่แท้จริงอะนะคะ ตัวคุณเนี่ยยังมีความมุ่งมั่น ยังมีไฟในตัวเอง ฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้แน่นอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเป็น Crystal Card กันนะจ๊ะ Fearlessness นะ Creativity นะคะ แล้วก็ Shine นะ โอ้ ก็คือจะบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ตัวคุณเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างมีความวิตกกังวลเนาะ อย่างที่เราบอกกันคืออยากให้เปลี่ยนความกังวลนั้นๆนะคะ ทำให้มันเป็นความกล้าขึ้นมา แล้วก็อยากให้คุณเปลี่ยนในส่วนของความเจ็บปวด ความรู้สึกเศร้าเสียใจ หรืออะไรที่มันทำให้คุณรู้สึก เครียด ไม่สบายใจอะ ให้มองมันให้เป็นมุมมองบวกค่ะ positivity แบบมองให้มันเป็นมุมมองที่ดียิ่งขึ้น บวกยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็พยายามที่จะเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง โดยที่เหมือน คีปความแบบชายนั้นไว้อะ คือตัวคุณอะค่อนข้างเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อาจจะครอบงำอยู่ อย่างเช่นความกลัว ความกังวล หรือว่าจุดที่เป็น pain point ของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้นะ ชาวราศีเมถุน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็คำทำนายเนี่ยไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เป็นดวงแบบภาพรวมนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าตรงกับตัวเองก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้คุณพบเจอกับเรื่องราวดีๆ ปังๆ ตลอด ปีตลอดเดือนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านี้นะคะ ถ้าใครอยากที่จะ สนับสนุนช่องเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ